ปัญหาการขาดแพทย์ในจังหวัดต่างๆในไทยเป็นปัญหาที่รุนแรงและต้องการการกระตุ้นแก้ไขอย่างเร่งด่วนการจัดสรรแพทย์ไม่เพียงพอทั่วประเทศไทยเป็นสาเหตุหลักที่ส่งผลให้มีการขาดแคลนแพทย์ในบางพื้นที่ขณะนี้มี 9 จังหวัดที่ขาดแคลนแพทย์มากที่สุดและสถานการณ์นี้กำลังเป็นปัญหาที่รุนแรงและต้องการการกระตุ้นแก้ไขอย่างเร่งด่วน ปัญหาขาดแพทย์ในจังหวัดต่างๆและแนวทางการแก้ไข ในการเข้าถึงบริการสุขภาพการมีแพทย์ที่เพียงพอเพื่อปฏิบัติงานตามกรอบอัตรากำลังแพทย์เป็นสิ่งที่สำคัญมากจากข้อมูลที่ได้รับปัจจุบันมีแพทย์ปฏิบัติงานจริงเพียง 72% ของกรอบอัตรากำลังแพทย์ที่กำหนดไว้ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นประเด็นการศึกษาและการแก้ไขอย่างเร่งด่วน มี 9 จังหวัดที่ขาดแคลนแพทย์มากที่สุดคือบึงกาฬ สระแก้ว เลย อ่างทอง แม่ฮ่องสอน ตาก เพชรบูรณ์ ปทุมธานีและระนองและน่านซึ่งมีแพทย์ปฏิบัติงานจริงน้อยกว่า 60% ของกรอบอัตรากำลังแพทย์ แต่ละจังหวัดมีสถานการณ์และปัญหาที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงคือการมีแพทย์ลาออกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากจาก 789 คนในปีงบประมาณ 2563 เพิ่มขึ้นเป็น 1,201 คนในปีงบประมาณ 2567 แนวทางการแก้ไขปัญหาการขาดแพทย์ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแพทย์ในบางพื้นที่มีแนวทางการจัดสรรแพทย์ใช้ทุนปีงบประมาณ 2569 ซึ่งเป็นการปรับปรุงและพัฒนาจากการจัดสรรในปีก่อนหน้าซึ่งมีแนวทางดังนี้ ปรับการจัดสรรให้พื้นที่ขาดแคลนเป็นอันดับแรกโดยมองภาพรวมเป็นระดับจังหวัดซึ่งจะช่วยให้มีการกระจายแพทย์ไปยังพื้นที่ที่ต้องการมากที่สุด ปรับระเบียบการจัดสรรทุนเช่นทุนโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท เพิร์ดและโครงการกระจายแพทย์1อำเภอ1ทุน ODOD ซึ่งสามารถข้ามเขตหรือจังหวัดไปยังจังหวัดที่ขาดแคลนแพทย์ได้ซึ่งจะช่วยให้มีการกระจายแพทย์ไปยังพื้นที่ต้องการมากขึ้น จัดสรรอัตรากำลังแพทย์ในภาพรวมโดยใช้หลักการ One Province One Region One Hospital ซึ่งจะช่วยให้แพทย์ทั่วไปหรือเฉพาะทางสามารถย้ายข้ามอำเภอหรือจังหวัดมาช่วยเหลือในพื้นที่ขาดแคลน สนับสนุนเรื่องค่าตอบแทนความก้าวหน้าขั้นพิเศษโดยเน้นพิจารณาภาระงานและผลจากการทำงานซึ่งจะช่วยให้พื้นที่ขาดแคลนแพทย์และมีภาระงานมากได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเป็นกรณีพิเศษ สร้างแรงจูงใจเข้ารับการศึกษาต่อแพทย์เฉพาะทางในพื้นที่ขาดแคลนแพทย์เป็นกรณีพิเศษเช่นการศึกษาต่อที่ใช้ระยะเวลาชดใช้ทุนสั้นลงหรือมีคะแนนพิเศษในการเข้ารับการศึกษาต่อซึ่งจะช่วยให้มีแพทย์เฉพาะทางมาช่วยเหลือในพื้นที่ขาดแคลน สนับสนุนงบประมาณในภาพรวมเช่นกองทุนระดับเขตเพื่อเพิ่มค่าตอบแทนหรือช่วยสนับสนุนการทำงานในส่วนของแพทย์ในพื้นที่ขาดแคลนมากขึ้น การจัดสรรแพทย์ใหม่และแนวทางการปรับปรุง นักศึกษาแพทย์ผู้ทำสัญญาที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาปี 2568 ปีงบประมาณ 2569 มี 2,795 คน ซึ่งคณะกรรมการจัดสรรอนุมัติโควต้าให้กระทรวงสาธารณสุข 1,980 อัตรา ซึ่งจะช่วยให้มีการกระจายแพทย์ไปยังพื้นที่ขาดแคลนและมีภาระงานมาก แนวทางการจัดสรรแพทย์ใหม่นี้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมดังนี้ ปรับหลักเกณฑ์การจัดสรรทุนรัฐบาลเพิ่ม ปรับเปลี่ยนการหมุนเวียนของแพทย์เฉพาะทางในโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ไปยังพื้นที่ขาดแคลนหรือต้องการเพิ่มศักยภาพในพื้นที่ เพิ่มคุณภาพการเรียนการสอนในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป ส่วนพื้นที่ไม่ขาดแคลนให้แพทย์โรงพยาบาลชุมชนในปี 2 และ 3 สามารถมาปฏิบัติงานในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปได้ ปรับการจัดสรรแพทย์เพิ่มพูนทักษะในปี 2 และ 3 แนวทางการสนับสนุนแพทย์ในพื้นที่ขาดแคลน มีมาตรการเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่แพทย์ที่ทำงานครบ 2 ปี และสามารถเลือกศึกษาต่อแพทย์เฉพาะทางสาขาหลักได้ หากทำงานครบ 3 ปีสามารถเลือกได้ทั้งสาขาหลักและสาขารอง แนวทางการสนับสนุนแพทย์ในพื้นที่ที่ไม่ขาดแคลน ปรับการจัดสรรแพทย์เพิ่มพูนทักษะในปี 2 และ 3 คำถามสำหรับความคิดเห็นและการแก้ไขปัญหา คุณคิดว่าการปรับปรุงแนวทางการจัดสรรแพทย์และการสนับสนุนแพทย์ในพื้นที่ขาดแคลนนี้จะช่วยให้ปัญหาการขาดแพทย์ได้รับการแก้ไขอย่างมีผลมากขึ้นไหม คุณมีแนวทางหรือเคล็ดลับอะไรที่ช่วยให้มีการกระจายแพทย์ไปยังพื้นที่ขาดแคลนและมีภาระงานมากได้อย่างมีผลมากขึ้น คุณคิดว่าการปรับปรุงแนวทางการจัดสรรแพทย์และการสนับสนุนแพทย์ในพื้นที่ที่ไม่ขาดแคลนนี้จะมีผลกระทบต่อการให้บริการสุขภาพในพื้นที่นั้นอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อการปรับปรุงแนวทางการจัดสรรแพทย์และการสนับสนุนแพทย์ในพื้นที่ขาดแคลนนี้ หรือมีแนวทางแนวคิดอะไรที่ช่วยให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขอย่างมีผลมากขึ้น อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาการขาดแพทย์ในบางพื้นที่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และต้องมีการร่วมมือระหว่างรัฐบาลแพทย์และชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับ